สวัสดีน้องๆ ตอนนี้ป๊าป๊าอยู่ที่จังหวัดตรัง อยู่ที่หาดราชมงคล ซึ่งเป็นหาดที่สวยงาม ชายหาดหนึ่งนะครับ เป็นอ่าวเล็กๆ หาดเล็กๆ แต่ว่าล้อมรอบด้วย ภูเขาสองลูก อยู่ในอ่าวนี้ อ่าวก็ชื่ออยู่แล้วว่าเป็นอ่าวหาดราชมงคลนะครับ เห็นสภาพบรรยากาศแล้วสวยมากนะครับ ตอนนี้เราเจอ ผู้หญิงหนึ่งคนกำลังเล่นน้ำอยู่
สองคนไม่ใช่เหรอคะ
เอาสองคนเหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ อยู่ที่ช่อง Sofiathai channel นะคะ
ตอนนี้โซเฟียมาเล่นอะไรที่นี่
น้ำทะเล
แล้วโซเฟียชอบไหม อ้าว แนะนำพี่เขาด้วยสิ ตอนนี้อยู่กับใคร
พี่คนนี้ชื่อพี่ก้อย คนนู้นชื่อพี่ก้าว
คนนี้ชื่อพี่ก้อย เอาพี่ก้อยหวัดดี FC โซเฟียหน่อย หลังจากโซเฟียนอนหลับบนรถไฟมา วันนี้โซเฟียมาเที่ยวทะเล
เกิด
ทะเลหาดที่นี่ก็สวยงามมาก ดูสิครับน้องๆ ดูสิครับ
ริมหาดทราย
เห็นไหมตรงโน้นก็มีต้นไม้ต้นใหญ่เอ็นลงไปในทะเล เห็นไหมจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพิงซึ่งคน มาเยี่ยมเยือนสองหาดฝั่งโน้นก็จะมี หาดเหมือนกันนะ อยู่คนละฝั่งลูกเขาเขานี้กัน เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปดูนิดหน่อยในโซนนี้ โซนนู้น นะครับ ถ้าเราไปเรื่อยๆสิเกาแล้วก็จะเป็นจังหวัดกระบี่นะครับ อ่าวโซนนู้นเลยนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นจังหวัดกระบี่ แวบเลื่อนลงมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้หาดราชมงคลฝั่งนี้จะอยู่คนละฝั่งกับหาดปากเมง ฝั่งโน้นก็จะเป็นท่าเรือปากเมงนะครับ แล้วก็เป็นหาดปากเมง ถ้าเราอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไปจังหวัดสตูลละ ถ้าเลยโซนนี้ไป วันนี้ป๊าป๊าแล้วก็โซเฟียพามาชมที่นี่ เพราะว่าบ้านของป๊าป๊าโซเฟียอยู่ที่
ตรัง
จังหวัดตรังนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวน FC แล้วก็ พ่อพ่อพี่ๆน้องๆทุกคนมาเยี่ยมเยียนจังหวัดตรังได้นะครับ เรายินดีต้อนรับทุกคนให้มาเยือน
เยี่ยมไม่ใช่เยี่ยม
เยี่ยมเยียนไง ที่นี่
เราไปพาไปฝั่งนู้นกันดีกว่า
นอกจาก มีชายหาดที่สวยแล้วก็จะมีเค้กรูหมูย่าง
แต่เราไม่ได้เตรียมมา
รวมถึงต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทย
ป๊าป๊าคะ
ที่ท่านพญา
ป๊าป๊า
คอซิมบี้นาละนอง
ฝั่งนู้นกันดีกว่า
เฮ้ยป๊าป๊าเหยียบหอยด้วย
จริงเหรอ
จริง
ป๊าป๊าขามานี่ไหน
ฮะ
เราจะพาไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า
นี่ไงป๊าป๊าเหยียบหอย
มันคือ
มันคือเปลือกหอยนี่เอง
เปลือกหอยที่ไม่มีตัวแล้ว
ใช่ โซเฟียอย่าออกไปลึกลูก เดี๋ยวน้ำมันลึกไม่ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้น
เดี๋ยวโซเฟียจะพาไปดูฝั่งนี้กัน โอ้เดี๋ยวแต่ป๊าป๊าทำไมเหยียบหอยเยอะจัง
หนูไม่โดนสักตัวหนึ่ง
โอ้ ฮะ
เจอตัวหนึ่ง
ฮะ ป๊า โอ้โหขวดเบื้องนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นไหมลูก เป็นคนบางทีขวดนี่น้องๆเห็นไหม
มีคนทิ้งกระเบื้องไว้ในนี้หนูเห็นอยู่
เออ เห็นไหม ไม่ดีเห็นไหม บาด นี่ถ้าเจอก็ไปบาดได้ โอเค มาดูเพิงหินฝั่งนี้กัน ฝั่งโน้นก็จะมีหมาม้าของโซเฟีย
เดี๋ยวพี่ก้าว เราไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพื่อจะได้ไม่ต้องเหยียบอะไร
โอเค เดี๋ยวให้โซเฟียพาเดินมาฝั่งนี้
ถ้ายิ่งมาตรงเนี้ยนะยิ่งตื้น
ตรงนี้ตื้นใช่ไหมสวยใช่ไหม
แต่ก็ต้องระวังหอยด้วย
มีเหรอ
ไม่งั้นตำเท้า
เอาให้พี่ตามหลังมาดิให้พี่มาด้วย พี่จะได้ออก FC
นี่มาเร็วพี่ก้อย
ช่องของ Sofiathai channel นั่นเอง วันนี้ โซเฟียล่องใต้เอายืนดิ แวบ <laughs> ตื้นนี้เองน้องๆ
ตื้นมาก
ตื้นนี้เองเห็นไหม นี่เห็นไหมบรรยากาศเห็นไหมครับบรรยากาศที่นี่
ตื้นมากเลย เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า
เลตรังนั่นเองยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ป๊าป๊าจ๋า
ที่นี่คือ
ป๊าจ๋ามาดิ
หาดราชมงคล
มานี่กัน
เดี๋ยวเรามาดูจันผากันน้องๆ บางคนยังไม่เคยเห็นจันผาที่ขึ้นในทะเลหรือว่าน้องๆยังไม่เคยรู้จัก
ไอ้ลูกมะพร้าวเราลอยไปนู่นแล้ว
นี้ก็คือต้นจันผานะจ๊ะ เป็นต้นไม้ที่มหัศจรรย์มากสามารถแทรกอยู่ในพื้นที่ หินซอกหินเล็ก ๆ อาศัยความชื้นของ ก้อนหินนั่นเอง
มันก็เป็นทางเข้าของตางที่เราเข้าปากไปทางนู้นน่ะใช่ไหม
นี่ ฝั่งนี้มันเชื่อมโยงกันได้หมด
แต่ป๊าป๊าจ๋า
ค่ะ ดูความสวยงามนะครับ อุโมงค์นี้สามารถเชื่อมต่อไปอีกอุโมงค์หนึ่งได้ นี่เป็นอุโมงค์พื้นที่อุโมงค์สวยมากเลย
ป๊าป๊าจ๋า
นี่เรากำลังพาเข้าอุโมงค์ โอ้โห สวยมาก สวยมากเล
มันเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อกับอันเนี่ย
ย ใช่ เห็นไหม
แต่หนูชอบซ้ายมากกว่า
เหรอ
โอ้โหทรายในนี้เย็นมากเลย
เห็นไหม มีบ่อน้ำบ่อทรายในที่นี่คือเลตรังสำหรับคลิปนี้ EP นี้โซเฟียฝากไว้ให้มาเที่ยวที่จังหวัดตรัง ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีนะครับ สมกับคำฝัน โซเฟียลาเพื่อนๆ EP นี้ไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Sofiathai channel Family แล้วก็ Sofiathai channel
โอเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย